สุสสูสัง ลภเต ปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา
เมื่อเรารู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเราเราควรทำอย่างไร วงเล็บรู้ว่าตัวเองจะมีเคราะห์เนี่ย คุณมีสติคุณได้เนี่ยมันทักนี่รู้ว่ามีเคราะห์เนี่ยมันทัก แต่คุณไม่สามารถบอกอนาคตได้แต่มันทัก มันทักแล้วแม่นไหมคุณก็ดูไปมันทักแล้วบางครั้งก็แม่นบางครั้งก็ไม่แม่น แต่ถ้าคุณไปทุ่มเทเรื่องการทักมากมันจะไม่แม่น มันจะเริ่มหลอนเริ่มหลอกคุณหลอนคุณ ตามกิเลสภายในใจที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็น จิตอย่าประมาทพระองค์ถึงบอกอย่าประมาท คำสุดท้ายเลยรวมหมดเลยอย่าประมาท นะ อย่าประมาทกับจิตนะไม่ใช่อย่าประมาทกับการดำเนินชีวิตนะ อย่าประมาทกับจิตตัวเองต้องโยนิโสมนสิการ อนุโลมปฏิโลมเพราะทวนกลับไปกลับมากลับไปกลับมา อย่าเพิ่งรีบเชื่อกาลามาสุ อย่าเพิ่งปรงใจเชื่ออะไรง่ายๆนิ่งๆคนเดียวก็ทวนไปเรื่อยงั้นคุณฝึกนิ่งแล้วคุณฝึกทวนด้วย ถ้ามีสติมันจะทวนเพราะนู่นมาปุ๊บอะไรแต่อะไรแล้วอย่าติดใจ เพราะจิตคุณน่ะจะแย่คุณ คุณต้องรู้หนอรู้หนอเราเป็นใครอยู่ไหนทำอะไรอยู่ปลอดภัยที่สุดกลับฐาน ไม่หลงภารกิจแล้วกลับหาฐานเจอหาฐานกายหาฐานลิ้นปี่เจอหาฐานเท้าเจอ หาฐานท้องเจอ คนฝึกใหม่ๆเนี่ยอย่าเอาคือศรัทธาน่ะดีแล้วแต่ขาดปัญญาเนี่ยยุ่งครับ นะ เนี่ยโยมผู้ชายถามดีถามดี ดังนั้นพอมีการตัวฉุกคิดแบบรู้สึกว่าเราจะมีเคราะห์ เรารู้สึกได้ทั้งนั้นเพราะชีวิตของเราตัวของเรา แล้วจิตดีเนี่ยมันจะ คอยเตือนเรา และถ้าคุณกำหนดไปเรื่อยๆโดยไม่ยึด ดูจนมีประสบการณ์แล้ว พอขั้นที่สองมันพัฒนาขึ้นมาคุณจะรู้วิธีทำตัวนี้ตัวสำคัญเลยมันจะพาคุณไปมรรคผลนิพพาน คุณฉุกคิดแต่คุณไม่สูงพอปิติสุขคุณนิ่งไม่พออุเบกขาที่มีปัญญาไม่พอ คุณจะไม่รู้วิธีทำ มันละเอียดอยู่ในนี้ ขอให้ถูกทาง ดังนั้นเวลาในการปฏิบัติไม่สำคัญแล้วเพราะผลที่ได้ออกมาโอ้คุ้มคุ้มคุ้ม นะ เวลาเมื่อเรารู้สึกขนลุกตลอดเวลาที่เราแผ่เมตตาหรือพูดถึงธรรมะ หรือช่วยชี้นำให้ผู้อื่นเข้าถึงธรรมเป็นเพราะสาเหตุใดครับ คุณจิตคุณดีอ่ะ จิตคุณ ถ้ามองในคำถามนี้ เหมือนกับอ่อนไหว คุณไม่ได้อ่อนไหวครับ คุณมีปิติสุข ซึ่งปิติสุขกำลังดื่มด่ำเพราะการปฏิบัติ คนที่ปิติสุขและมาไวเนี่ยมันผ่านทุกขเวทนามาทางกายเนี่ยปวดหนอ อะไรฟุ้งซ่านหนออะไรหนอมันผ่านแล้ว จนถึงปิติ สุขความสงบแล้ว และตอนนี้พอคุณปฏิบัติต่อไม่เลิกเนี่ยมันจะปิติสุข เหมือนกับอ่อนไหวเลย คุณทนแต่สักพัก นะแต่จะปิติมันจะเบาลงจะไม่ค่อยปิติแล้วเพราะมันคุ้น นะ เหมือนกับคุณทานอาหารเนี่ยไม่เคยทานเลยนี่อะไรเนี่ยชื่ออะไรอร่อยอร่อยกินอย่างนี้ติดติดกัน จนมันความอร่อยมันหายไปแล้วมันเหลือแต่ความ พึงพอใจเล็กๆเหลือแต่ความพึงพอใจคือความสุข ปิติหายเหลือแต่สุข นะ โยมผู้ชายถามดีทำให้ต้องอธิบายยาวผมบอกว่าเนี่ยเกินเวลาแน่ เพราะคำถามเป็นปึก นะ
ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังช่องคัดสรรธรรม ขอบพระคุณครับ